ฝนมายามแรงๆพี่น้อง สบายดีกันเด้อจ้าพี่น้องปลอดภัยว่าสุขุสุขคนหั่นแหละพี่น้อง ผู้ที่เข้ามาหับชม หับฟังอีแม่อาบน้ำ มาเบิ่งอาหารแลงค่ะพี่น้อง ว้าวฮะ แกงหอยพี่น้อง ได้ยินบ่พี่น้องเขาเว้า แกงหอยใส่อ่าผักหมเด้อพี่น้องผักนางเลิศพร้อมแมงวันก็ค่ำมืดแล้วก็ยังบ่นั่นเลย หอยโข่งหอยปากกว้างหอยโง่พี่น้อง ป้าฝนมาบักแฮงเลย เออเฮือนเฮือน ฝนฝนฝน สืบต่อพี่น้องถ่ายคลิปตอนค่ำวานนี่ฝนตก อาหารแลงกับแกงหมักหอย แน่เปิดเพลงขึ้นอีกเลยพี่น้อง โอ้ยผูกมาลองจงจ่อยพี่น้องเพราะว่ามันดื้อ อ้าวอีดำ มันไปเลาะบนเขากับพี่น้องหลายมือแหละ โอ้เขาจะเปิดเพลง เขียวเกาะเขียวกล่อง ไห้นี่จะเป็นยังไห้ ผูกตัวอื่นนะเขียวขึ้นเมื่อไหร่ ยังแต่เพิ่นนี่ ทางไหนฝนตกบ้างพี่น้องจ๋า วันนี้ก็เป็นวันดีพี่น้อง วันเกิดของมุทิตา Happy Birthday to you ครบรอบ สี่ปีพี่น้องสี่ขวบแล้วนางยังพอตื่นเออนางบอกให้ปลุกเด้อว่าสัน อ้าวพ่อมาแต่ไสวะ แต่มาแต่ไสเฮ้ย ผูกงัวอยู่ไสขึ้นมาทางนี้ไปรอบนเขาแล้วอย่างนี้เนาะ มันคือสิจอบเศร้าจอบแลง
สวัสดีสวัสดีพี่น้อง ว่ามันบ่งามมันห่าง
ตัวได้ห่าง
ตัวดำนั่นแหละจ้าดำนั่นมันห่าง
เอา
น้อย
กระสุดแต่ข่อยดำมินเลยห่างไอ้ไซข่อยก็ใส่ที่ ข่อยก็ใส่ที่ชุดเย็กข่อยเลยเนาะอ้าโถเขาดำนี่ที่เนาะเฮ้ยเนาะ กุ๊กกุ๊กกุ๊ก ห่างแน่กับซุ่มดำตำหลังนี่และซุ่มดำก่อนข่อยก็ไปดำห่างปะได้ โอ้ยพี่น้อง อ่า หนึ่งในวันเกิดลูกกะ บ่บ่ได้เฮ็ดอิหยังดอกพี่น้องมีแต่ซ้ำเคยเฮ็ดนั่นแหละ ซื้อเค้กมาให้ลูกกิน เป่าเล็กน้อยอบอุ่นเฮือนในซานซื่อๆ ซื้อเค้กมาให้ลูกเป่า เลาะเบิ่งเขาพี่น้องเพิ่นว่า เพิ่นตีว่าเมียดำห่างป้าดโต เขาตัวนี้คืองามแต่เด้พี่น้อง เขียวกุ้มเขียวกองขึ้น ปู้เขาเจ้าดำที เขาเจ้าดำทีพี่น้อง ป้อตัวเขียวแห้งอีเว ของเฮา ของเฮามันอยากดำห่างกว่าตัวนี้อยู่ บ่ห่างอะไรเนาะดำคนเดียวเฮ้ย เฮาก็ว่าเฮาที่สุดแล้วเบิ่งย่างไปเบิ่งก่อนพี่น้อง โอ้พะละย่างไปเบิ่งตัวมันเขียวขออนุญาตปัดคำเด้อข้าวน้ำซ้ำปลา เฮาก็ว่าเฮาสุดๆแล้วแหละอ้าวกะกะ ตัวตายก็ตายพี่น้อง กะมันตาย อืม วันเกิดมุทิตาครบรอบสี่ปีพี่น้อง เออเพิ่นว่าเฮาดำที่ก็ธรรมดาอยู่พี่น้อง ป้าแตกกกแตกกอ แตกกกแตกกออยู่พี่น้องอืมเขาเฮา มันก็ถือว่า ธรรมดาสามัญอยู่ได้พี่น้อง เป็นตาสิได้อยู่ได้กินดอกปลาลงลุ่ม ลงไปทางตะกะตะมุงเบิ่ง ห่างนี่แหละเฮ้ยเนาะ ดำคนเดียว เผาอยากให้มันแล้วน้ำลูกน้ำเต้า ห่างกับยามัน ได้สำนีก็ถือว่าบุญหัวหลายแล้ว พี่น้องเอ้ย ย่างจอกหันจอกนี่เออเขาเจ้ายังบ่ได้แล้วเนาะ แตะกกแตะกอกันเบิดล่ะ นี่ให้นี่ก็อ้าว อืมให้ปลูกนี่ก็คิดว่าสิได้ถิ่มได้พี่น้อง คิดว่าโอ้ย คันฝนตกลงมามือปลูกนะมึงตายโลดว่ะ มึงบ่ได้แท้ๆ <laughs> แถวแคมคันนี่เขาบ่ได้ดำฮอดบ่ฮอดได้เหรอเนาะ มันบ่ได้คาดขี้ตมมาปกมันบ่มีขี้ตม ปลูกมันก็แบบนี้แหละพี่น้อง อืม เที่ยวแต่จอบได้พี่น้องเอ้ย เที่ยวแต่จอบหน่อยจอบหลายแย่งอยู่แล้วเฮ้ยนั่นนี่แหละ คันได้เฮ็ดก็พอได้แย่งพี่น้อง พอได้ลงมาจอบเป็นของตัวเอง คำบ่เฮ็ดก็โอ้ยลงมาเบิ่งก็เป็นของหมู่พอวะ ก็บ่อยากปานเด้อ เออ เขาพายก็งามอยู่บ่เนาะ ไปเบิ่งไห้ตะกะปะพี่น้อง จอบแล้วจอบจอบแล้วจอบอัปเดตและอัปเดตอยู่เรื่อยๆเนาะพี่น้อง อู้เขาเจ้ายังหลายเติบเลยนี่ เดือนเก้าเพ็งผู้ใดเขาเจ้าสิแล้วนี่ นั่นเด้เริ่มจืดพุยแล้วเด้สิมีหยัง หากะเดือนแปดเดือนเก้าบ่ทันฮอดซ้ำ ข้าวในนาจืดพุยเลย โพดแท้นี่พุยก็พันได้ใส่ยังสิมา เออนี่เด้พี่น้อง กาดเหลืองๆเฮาดำใส่นะ ป้าตาจอยลงมาเกี่ยวหญ้า กาดเหลืองๆหั่นเด้นี่นะ เห็นบ่ว่าเฮาดำใส่มันก็เขียวขึ้น อีหยังอันนี้นะ หว่านพุยเสร็จแล้วก็ยังบ่ขึ้นมันเป็นหยังวะ เออ แปลกอีหลีพี่น้อง เฮาใส่พุยเลยนี่นะมันยังบ่ขึ้นอยู่ ให้ตาจอยมาหว่านพุยลำอยู่ มันผัดแดง ปกติดำก่อน หมู่อีกพร้อมพวกผู้ ดำตะกะหมู่คนเดียวพี่น้อง ตะกะเพิ่นมันจะขึ้นโอ้ย ตาจอยมาเกี่ยวเอาหญ้าตะขางคันไถนาไปเลยได้นี่ เพิ่นลงมาเกี่ยวคู่มือคู่มือพี่น้อง ตอนแรงอะลงมาเกี่ยวตอนแรงอะลงมาเกี่ยว ตอนเช้านี่ยันบ่ทันบ่ได้ลงมา มันจะไปปล่อยงัว ผูกงัวปล่อยงัวอ๋อ ข่าวพายเป็นยังวะคือแดงแบบนั้นวะ ตาย นี่พี่น้อง ดำมาลงโค้งเข่งไป และเสย ตาย โห โห ตื่นหูตื่นตาได้บัดนี้พี่น้อง เขาหน้าหวานหลังจากใส่ปุ๋ยแล้วก็โห เขียวเป็นเขียวอีก เอาหัวหันงามๆหนึ่งมาบัดนี้ จืดปุ๋ยไปเลย <coughs> อืม บอนหวานปุ๋ยบ่ทั่วมันก็บ่ขึ้นได้พี่น้อง แน่มาบัดนี้แน่โอ้ย หวานปุ๋ยบ่ทั่ว ตายพี่น้องเอ้ย บ่แม่นหยังก็สิบ่ทั่วนะโอ้ยคิดว่ามันบ่งามดอกว่าได้ เออบัดแล้วมันผัดงามขึ้น ปุ๋ยเขาเหลือสิกันคอนำเข้ามาหว่านซะอีก เออบัดมันได้กินปุ๋ยพี่น้อง แบบมันได้กินปุ๋ยมันก็ขึ้นเด้ ฮอดหานี้แล้วเฮาหว่าน มาตอนนี้ก็ตาจอยหว่าน นั่นตาจอยกับหว่านปุ๋ยบ่ทั่ว สองผัวเมียนี่เขาเฮ็ดจั่งใดวะ บ่มีไผหว่านปุ๋ยทั่วจักคนเลย เอาปุ๋ยนำเขาตัวเขาเหลือมาเจ้าว่าเขาเมื่อให้หญ้าเขาแล้วไปจัก มาหว่านลำอีก มันได้หว่านปุ๋ยใส่มันก็โอเคได้พี่น้อง เมื่อคืนนี้กินข้าวกับแกงหอยพี่น้อง เมื่อคืนกินข้าวกับแกงหอย มาเลาะส้มข้าวในนา นี่แหละส้มตะกร้านะดำพร้อมให้นี่พี่น้อง โอ้ ตะจอย ตะจอยมาตีว่าเมียดำห่างอีก คอยสิอ้าวอย่าอะอย่าอะ นี่พี่น้องดำเองตัวนี้ ตัวนี้ก็ว่าที่ชุดยอดเติบได้นี่นะ ดำทีอยู่ชุมนี่นะ มันให้หน่อยเดี๋ยวโอ้ยอย่าพี่น้อง เคี้ยวกุเคี้ยวกล่อง ปุ้ย ตัวนี้จ้างเขาพี่น้อง สิได้ขึ้นแล้วแหละเนี่ย บ่อยากงามปานใดพี่น้องเอ้ย งามคือบ่งามเนาะ อ้าว ตัวนี้ แตกกุกแตกกอพี่น้อง กะมันงามเว้ย ดำสันมันก็งามแล้วเขา ตัวนี้ตัวนี้สายโปม ดำสับไรหักดิ ป๊อตัวคนมันอะไรสำนีเบิดพี่น้องเดียว ผู้แบบมันแตกกอมันกะ มันนั่นเติบอยู่พี่น้อง เปิดเพลงเอ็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 ง ตัวนี้ ตัวนี้หน้าแข็งอันนี้นะ หน้าแข็งนะนี่พี่น้องดำหน้าแข็ง โอ้หวานพุยบ่อยากถั่วว่ะ อืมดำปื้อพี่น้อง แน่มึงคืองามบ่มึงใกล้ๆแล้วก็ อยากปันเดือเลยพี่น้อง เสียแต่ดำหน่อยเดียวเนาะผ่ะปูคักอยู่ได้พี่น้อง เขียวยุ่งยุง เขียวยุ่งยุงลงจักเถื่อ ข้าวพายกระแดงโอ้จักมาเป็นเอียง <coughs> ขึ้นเมื่อก็เด้อพี่น้องป้อนข้าวลูกข้าวเต้าก่อน เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อน นี่แหละแต่สิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้ลูกสิป้อนข้าวลูก แต่สิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้ผัว ไปเวียกไปงาน อยากถ่ายคลิปกับปันนี่พี่น้อง หลายอันหลายแนว โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยมันจมเป็นลายมันพลาดติ หัวขวัญมีคนหัวขวัญหล่นนี่นะ ถึงสิบัวในคอมเมนต์ก็เบิ่งคลิปไปแล้วก็ต้องหัว อย่าเด้อ อย่าหัวควันนะเด้อพี่น้อง <coughs> อืมให้นี่ห้างให้นี่แข็ง ยอมรับว่าห่างกว่าหมู่เลยให้นี่ มันก็ซ้ำนี่แหละเนาะพี่น้อง สิเอาซ้ำได้เขานาหาบ่ได้ซ้ำนี่ อย่าลืมนะพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชมคลิปแต่ต้นจนจบ บ่ข้ามโฆษณาให้นะพี่น้อง เค้กกะ ก้อนหนึ่งห้าสิบพันกีบพี่น้อง ยังบ่ฮอดร้อยบาทประมาณ เวลาสิเละเล็กก็ร้อยบาทเลยแหละเนาะ พอดีกระเทินว่าซั่นเด้ ปาขึ้นพี่น้อง เขายิงแม่ขึ้นสิงามตำ งามกว่าเขาเฮาอีก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชมคลิปแต่ต้นจนจบ และก็บ่ข้ามโฆษณาเพื่อเพิ่มรายได้ให้ในเด้อจ้าพี่น้อง รีวิวข้าวในนาคงจะพออยู่พอกินอยู่พี่น้อง ไปแล้วนะจ๊ะ